อาหารดีอาหารที่ไม่มีพยาธินะฮะต้องเป็นอาหารทะเลฉะนั้นเลยเดี๋ยวบิ๊กแจ็คกิ๊กดูอาหารทะเลอยู่ที่ราชบุรี
นี่ โอ้โห
ของดีเยอะราชบุรีไม่ว่าจะเป็นคุณเอปรินา บิ๊กแจ็คกิ๊กดู
ครับ
อาหารทะเลก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ขายดีอยู่แล้ว แน่ๆขายดีอยู่แล้วนะก็อนุโมทนาสาธุวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
วันนี้ก็เอาขิงมาร่วมทำบุญครับ
เอาอะไรนะ
ขิงครับ
ขิง
ครับมาผัดไก่
คุณร่วมสมัยมากเลย
ครับผม
แล้วทำไมคุณไม่เอาอาหารทะเลคุณมา คุณมีอาหารทะเลคุณเอาขิงมา
พอดี พี่หลังเขาสั่งขิงไว้
โอ
ครับเอามา
้นะสมุนไพรตรงนี้ฟ้าทลายโจร
ครับ ครับผม
นะกระชายดำ
ครับ
กระชายขาว นะแล้วขิงเขิงอะไรสมุนไพรเนี่ยช่วยได้เยอะมากนี่พูดอยู่แม่กำลังดึงเลยเนี่ยมีข่าขิงข่าตะไคร้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม ไชโยโหหิ้วแต่แล้วไม่ได้ท่องไงตอนเด็ก
ใช้โยย
ไม่ใช่ค่ะท่าน เรามีคำขวัญว่าเจ็ดนางฟ้าขับไล่โควิด
นะ โอ้โห อะไรนะ
เจ็ดนางฟ้า
เจ็ดนางฟ้า
ขับไล่
ขับไล่โควิดเจ็ดนางฟ้ามีอะไรบ้าง
ป้องกันไม่ให้เป็น
เจ็ดนางฟ้ามีอะไรบ้าง
หนึ่ง ขิง
ขิง
สองกระชาย
กระชาย
สามข่า